ก่อนที่จะได้เรียนกับครูเอ็กคิดว่าจะไม่ได้ผลการเรียนที่ดีขนาดนี้ แต่ว่าลองเรียนไปแล้วก็รู้สึกชอบค่ะ รู้สึกโอเคมาก เพราะว่าครูเอ็กสอนดี แนะนำดี
สอนเป็นกันเองมากเลยค่ะ ครูเอกก็สอนดีค่ะ เป็นกันเองมากๆ ก็พูดได้ทุกเรื่องเลยค่ะ แบบปรึกษาได้ทุกเรื่องเลย แล้วก็พูดแบบตลกในคาบอย่างนี้ก็มีค่ะ
ดีใจมากค่ะที่ได้เรียนกับครูเอ็กเพราะว่าครูทำให้เรามีความตั้งใจมุ่งมั่นในวิชานี้
ก็สนุกดีครูสอนสนุกครูสอนเพลินแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน relax กับนักเรียนดีไม่เครียดไม่กดดัน
เออ เออส่วนตัวผมก็เออรู้สึกว่าครูสอนเป็นกันเองเนาะ
ใช่
เออครูสอนเป็นกันเองความรู้สึกแบบว่าไม่เครียดเกินไป <chuckles> แต่ตอนที่ครูดุขึ้นมา
น่ากลัวมากใช่
ก็น่าเออน่ากลัวเนาะน่ากลัว <chuckles>
ครูเป็นคนที่สอนสนุกแล้วก็มี energy ล้นเหลือมาก
ใช่ <chuckles> ครูในคลาสเรียนเนี่ยก็โอเคแหละก็สไตล์ครูเนาะแต่พอนอกเวลาเรียนเนี่ยเหมือนวัยรุ่นทั่วไปเนาะ <chuckles> เอ่อแบบมีเล่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแบบนะ
ใช
<chuckles>
สำหรับผมนะครับผมคิดว่าดีเลยนะครับครูสอน เข้าใจง่ายครับ เป็นกันเองกับนักเรียนทุกคน เรียนแล้ว นักเรียนไม่เครียดครับครูเป็นคนที่อัธยาศัยดีครับนักเรียน สามารถเข้าได้ครับไม่ต้องเกรงครับในการเข้าหาคุณครู คุณครูใจดีครับ ทุกคนสามารถปรึกษาครูได้ทุกเรื่องเลยครับยกเว้นเรื่องเงินครับ
ครูเอกสอนสนุกค่ะ แล้วก็สอนเข้าใจมากๆ แล้วก็เวลาเรียนก็ enjoy ดีค่ะ อยากให้ครูอยู่สอนหนูต่อไป
เวลาคุยกับครูค่ะครูเป็นเหมือนที่ปรึกษาให้ได้แล้วก็เป็นคนที่คอยอยู่กับนักเรียนคอยรับฟังนักเรียนด้วยเสมอเลยค่ะ
ตั้งแต่หนูรู้จักครูเอกมาจนถึงตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าครูเอกเป็นครูที่เป็นกันเองแล้วก็เป็นคนที่พูดดีด้วยค่ะพูดถึงสิ่งที่หนูประทับใจในตัวครูเอกมากก็คือ ครูเอกถ่ายรูปสวยมากค่ะแล้วก็เวลาสอน มักจะมีการ relax ผ่อนคลายทำให้ไม่เครียดมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะส่วนตัวหนูก็เรียนสายภาษานะคะโดยไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์หรือว่าฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยกับครูเอกค่ะคือครูเอกนะคะเป็นคุณครูที่ปรึกษาที่ว่า relax มากค่ะคือส่วนตัวที่เคยเจอครูที่ปรึกษามาเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ formal หรือแบบว่าเป็นทางการกับหนูมากแบบกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะค่อยแบบไม่ค่อยพูดแบบเป็นกันเองได้แต่ว่าพอเจอครูเอกอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราก็พูดได้ทุกเรื่องแบบคล้ายๆคน gen เดียวกันมาคุยกันนะคะก็เลยรู้สึกแบบว่าเป็นกันเองมากๆค่ะ